เหตุการณ์ที่เวียดนามเผชิญภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั้งประเทศ พื้นที่หลายจังหวัดในตอนกลางและตอนเหนือของเวียดนามได้รับผลกระทบหนัก น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนถนนหนทางและพื้นที่เกษตรจำนวนมากประชาชนหลายหมื่นคนต้องอพยพหนีน้ำ บางพื้นที่กระแสไฟฟ้าขัดข้องระบบสื่อสารล่มและหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ทันเวลา สถานการณ์นี้ทำให้รัฐบาลเวียดนามต้องออกแถลงการร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเร่งด่วน โดยหนึ่งในประเทศแรกที่ตอบรับคือประเทศไทย รัฐบาลไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ ได้ประสานงานอย่างรวดเร็วกับทางการเวียดนาม พร้อมจัดส่งทีมกู้ภัยพิเศษข้ามแดนทันที ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมืออาชีพ ทีมแพทย์สนามหน่วยดำน้ำค้นหาและสุนัขกู้ภัยที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี เครื่องมือช่วยชีวิตครบครันเช่นเรือยางเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่และโดรนสำหรับสำรวจพื้นที่น้ำท่วม เพื่อช่วยค้นหาผู้ประสบภัยและส่งเสบียงให้ถึงพื้นที่ที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทันทีที่ทีมกู้ภัยไทยเดินทางถึงชายแดน พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่เวียดนามและประชาชนในพื้นที่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและน้ำตาแห่งความดีใจ เพราะในยามยากลำบากที่สุดประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่เคียงข้างเช่นไทย ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยโดยไม่ลังเล นี่คือภาพของมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนในภูมิภาคอาเซียน เจ้าหน้าที่ไทยเริ่มปฏิบัติภารกิจทันทีในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด เช่นจังหวัดเหงอานและกวางบิ่นซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมสูงถึง สอง เมตร ทีมไทยใช้เรือยางเข้าไปช่วยอพยพผู้สูงอายุ เด็กและผู้ป่วยที่ติดอยู่ในบ้านเรือน พร้อมตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวร่วมกับฝ่ายเวียดนาม โดยมีการจัดอาหารน้ำดื่มและยารักษาโรคให้แก่ผู้ประสบภัยกว่า ห้าพัน คนในวันแรกขององค์การปฏิบัติงาน ในขณะเดียวกันไทยยังได้ส่งเครื่องบินลำเลียงของกองทัพอากาศนำสิ่งของจำเป็นเช่นผ้าห่มเสื้อผ้าและอาหารแห้งไปถึงเมืองหลวงฮานอยและพื้นที่ที่การขนส่งทางบกไม่สามารถเข้าถึงได้ การช่วยเหลือในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการส่งกำลังทางเทคนิค แต่ยังเป็นการส่งกำลังใจให้กับเพื่อนบ้านที่กำลังเผชิญวิกฤตรุนแรง นายกรัฐมนตรีไทยได้ออกแถลงการณ์ว่า ประเทศไทยพร้อมอยู่เคียงข้างเวียดนามในทุกสถานการณ์ เพราะเราไม่ใช่เพียงประเทศเพื่อนบ้าน แต่เป็นเพื่อนแท้ที่พร้อมแบ่งปันและช่วยเหลือกันในยามทุกข์ยากคำพูดนี้ถูกแชร์ต่อไปอย่างรวดเร็วในสื่อออนไลน์ของทั้งสองประเทศ จนกลายเป็นกระแสไวรัลที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นและความภาคภูมิใจในความเป็นมนุษย์ สื่อเวียดนามรายงานด้วยน้ำเสียงขอบคุณและยกย่องทีมไทยว่า ทีมกู้ภัยจากประเทศไทยเป็นหนึ่งในทีมที่มาถึงก่อนที่สุด และมีการเตรียมการอย่างเป็นระบบ มีความเชี่ยวชาญในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์น้ำท่วมอย่างมืออาชีพ ภาพของเจ้าหน้าที่ไทยที่อุ้มเด็กออกจากบ้านกลางน้ำและส่งข้าวกล่องให้ผู้สูงอายุกลายเป็นภาพไวรัลในโลกโซเชียลสร้างความประทับใจให้กับผู้คนทั่วอาเซียน ความร่วมมือในครั้งนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีขององค์การเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รัฐบาลไทยและเวียดนามได้ตกลงที่จะร่วมกันจัดตั้ง หน่วยความร่วมมือกู้ภัยอาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติในอนาคตอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นับว่าเป็นก้าวสำคัญขององค์การทำงานร่วมกันในภูมิภาค เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความสามารถและความทุ่มเทของทีมกู้ภัยไทยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนหัวใจแห่งความเป็นเพื่อน ความมีน้ำใจและจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ที่ไม่แบ่งแยกชาติ ศาสนาหรือเชื้อชาติไทยและเวียดนามได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ในยามที่ธรรมชาติโหดร้ายมนุษย์สามารถยืนหยัดและช่วยเหลือกันได้ด้วยความรักและความเข้าใจ การช่วยเหลือครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงข่าวธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ว่าความเป็นเพื่อนและน้ำใจยังคงมีอยู่จริง และสามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความหวังได้เสมอ หลังจากที่ทีมกู้ภัยจากประเทศไทยปฏิบัติภารกิจในเวียดนามไปได้หลายวัน บรรยากาศแห่งความร่วมมือระหว่างสองประเทศก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเจ้าหน้าที่เวียดนามและประชาชนในพื้นที่ต่างยกย่องความเป็นมืออาชีพของทีมไทยที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้จะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้าย ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องและกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก แต่เจ้าหน้าที่ไทยยังคงยิ้มและให้กำลังใจผู้ประสบภัยทุกคน ไม่เพียงช่วยเหลือด้านกายแต่ยังช่วยเยียวยาด้านจิตใจด้วย หนึ่งในภาพที่กลายเป็นไวรัลที่สุดในโลกออนไลน์คือภาพของเจ้าหน้าที่ไทยคนหนึ่งอุ้มเด็กเวียดนามที่กำลังร้องไห้อยู่กลางน้ำ พร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่นภาพนั้นถูกแชร์ไปกว่าล้านครั้งในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมข้อความจากชาวเวียดนามที่เขียนว่า ขอบคุณประเทศไทยเพื่อนแท้ในยามวิกฤต เสียงตอบรับจากชาวไทยเองก็เต็มไปด้วยความปลื้มใจ หลายคนโพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้ทีมกู้ภัยไทยว่า ภูมิใจในคนไทยทุกคนที่ไปช่วยเพื่อนบ้าน และนี่แหละหัวใจของชาติไทยที่ไม่เคยทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง การทำงานของทีมไทยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการช่วยชีวิตเท่านั้น แต่ยังมีการสนับสนุนทางเทคนิคเช่นการติดตั้งระบบสูบน้ำและไฟฟ้าชั่วคราว การซ่อมแซมถนนที่ถูกตัดขาดและการช่วยฟื้นฟูระบบสื่อสารพื้นฐานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนัก นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมเจ้าหน้าที่เวียดนามเรื่องการจัดการภัยพิบัติและการช่วยชีวิตเบื้องต้น เพื่อให้สามารถรับมือกับเหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งที่น่าชื่นชมคือความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ ที่ไม่เพียงแต่รอรับความช่วยเหลือ แต่ยังเข้ามาร่วมทำงานกับทีมกู้ภัยไทยอย่างเต็มใจ หลายหมู่บ้านได้จัดตั้ง ทีมอาสาเวียดนามไทย เพื่อช่วยกันแจกจ่ายอาหารขนย้ายผู้ประสบภัยและดูแลผู้สูงอายุในศูนย์พักพิง ทำให้การช่วยเหลือดำเนินไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในช่วงสัปดาห์ที่สองขององค์การปฏิบัติการ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นน้ำเริ่มลดลงในบางพื้นที่ทีมกู้ภัยไทยจึงเริ่มภารกิจสำรวจความเสียหายและวางแผนการฟื้นฟูระยะยาว มีการจัดโครงการ บ้านแห่งความหวัง เพื่อช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนที่พังทลายกว่า ห้าร้อย หลังพร้อมทั้งส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวที่สูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด ความช่วยเหลือเหล่านี้สร้างรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความซาบซึ้งให้กับชาวบ้านจำนวนมาก รัฐบาลเวียดนามออกแถลงการณ์ขอบคุณประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่า ประเทศไทยไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตประชาชนของเรา แต่ยังได้ช่วยฟื้นฟูความหวังให้กับประเทศเราอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีการเสนอให้ตั้ง วันมิตรภาพเวียดนามไทย เพื่อระลึกถึงความร่วมมืออันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ในฝั่งประเทศไทยข่าวการช่วยเหลือครั้งนี้กลายเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากในสื่อและโซเชียลมีเดีย หลายช่องข่าวนำเสนอภาพและเสียงจากพื้นที่จริง พร้อมคำชื่นชมจากคนทั่วโลกว่านี่คือแบบอย่างขององค์การทูตด้านมนุษยธรรมที่ควรได้รับการยกย่อง การที่ประเทศไทยสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและมีระบบ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความสามารถของประเทศในการจัดการภัยพิบัติระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีการส่งต่อเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ไทยบางคนที่เล่าในโซเชียลว่า พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่ากำลังช่วย ประเทศอื่น แต่รู้สึกเหมือนกำลังช่วย เพื่อนบ้าน เพราะเวียดนามและไทยมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมายาวนาน ทั้งในด้านวัฒนธรรมศาสนาและการค้าขายการช่วยเหลือครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการต่อสายสัมพันธ์ทางใจให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อภารกิจสิ้นสุดลงทีมกู้ภัยไทยได้รับเกียรติจากรัฐบาลเวียดนามในการมอบเหรียญประกาศเกียรติคุณและจดหมายขอบคุณพิเศษ พร้อมคำกล่าวจากรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเวียดนามว่า ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งมิตรภาพในอาเซียน ที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความเสียสละ ภาพสุดท้ายก่อนเดินทางกลับของทีมกู้ภัยไทย คือภาพที่พวกเขายืนเรียงแถวโบกธงไทยและธงเวียดนามร่วมกัน พร้อมคำว่า เพื่อนบ้านตลอดไป ที่เขียนอยู่บนป้ายผ้าเบื้องหลัง เป็นภาพที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง สะท้อนให้เห็นถึงพลังของความเป็นมนุษย์ที่พร้อมยืนเคียงข้างกันในยามยาก เหตุการณ์นี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายประเทศในอาเซียนเริ่มพิจารณาจัดตั้งหน่วยความร่วมมือด้านภัยพิบัติระดับภูมิภาคอย่างจริงจัง เพื่อให้การช่วยเหลือในอนาคตรวดเร็วและทั่วถึงยิ่งขึ้น และยังเป็นการย้ำเตือนว่าภัยพิบัติไม่รู้พรมแดน แต่น้ำใจของมนุษย์ก็ไม่รู้พรมแดนเช่นกัน สุดท้ายการตอบรับอย่างรวดเร็วของประเทศไทยไม่เพียงช่วยชีวิตผู้คนนับพันในเวียดนาม แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศให้แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม เป็นเรื่องราวที่ทั้งโลกควรชื่นชม และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เมื่อเพื่อนบ้านเดือดร้อนไทยไม่เคยนิ่งเฉย เพราะหัวใจของคนไทยคือหัวใจแห่งการแบ่งปันและความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง